หนึ่งเรื่องประทับใจหรือเรื่องตลกที่เจอในการทำงาน WonderWorks คืออะไร
คือตอนที่ทำเครื่องเล่นกับเด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆจะตอบเราว่า yes ma'am ค่ะซึ่งไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ทำไมไม่ชิน
เพราะว่าตอนแรกนึกว่าคือเรียกกับคนที่แก่กว่าหรืออย่างนี้ก็เลยไม่ชินทั้งที่เป็นเรื่องปกติ
พาม
ถ้าเรื่องประทับใจก็คือเหมือนเราแบบเวลาเรามาวันแรกค่ะจะมี MOD หรือว่าเป็นผู้จัดการระดับสูงอะเขาจะแบบว่าพยายามสื่อสารกับคนไทยเพราะว่าเขาชอบเด็กไทยมากๆรู้สึกว่าเด็กไทยขยันเวลาเหมือนเราสื่อสารอะไรไม่เข้าใจเงี้ยเขาจะใช้แบบว่า Google แปลภาษาจะถามว่าเออพอจะเข้าใจสิ่งที่เขาสื่อไหมแล้วเขาก็จะชอบแบบแวะมาหาแล้วก็ให้เราสอนภาษาไทยให้เขาดาวน์โหลดแบบว่าไอตัวแอปพลิเคชันแบบสอนภาษาไทยสนใจคำนี้ไหมสนใจเรื่องอะไรเขาอยากคุยกับเรามากๆค่ะ
เรื่องตลกนะคะก็คือทำพิซซ่าตกต่อหน้า MOD ค่ะ แล้วก็กุมขมับแบบนี้ค่ะ แล้วก็กรีดอย่างนี้ใส่หน้า MOD ค่ะ แล้วเราก็มือไม้สั่นมากไม่รู้จะทำอะไรต่อ แล้วก็เลยไปเอาพิซซ่าถาดใหม่มาทำต่อแล้ว MOD ก็ถามว่า are you okay ก็คือแบบตอนแรกจะคิดว่าเขาโกรธเขาจะโกรธหรือว่าจะแบบด่าอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่ค่ะ แล้วก็ครั้งที่สองค่ะ ทำป๊อปคอร์นไหม้ต่อหน้า MOD คนเดิมค่ะ
อู้
แล้วไฟแล้วควันก็เข้า alarm แล้วเขาก็วอกันให้ทั่ว WonderWorks เลยค่ะ
โค้ดอะไรโค้ดอะไรเอา ยากเลย
Code Red Code Red ค่ะ ไฟไหม้ค่ะ เกือบ Code Red ทั้ง WonderWorks เกือบจะต้องแบบว่าทยอยคนออกแล้วอะค่ะ เพราะว่าหนูทำป๊อปคอร์นไหม้เข้า alarm แล้วเขาก็โค้ดถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่มีอะไรค่ะ
สรุปแล้วเราคือตัวตึง WonderWorks ใช่ไหม
<laughs> น่าจะใช่นะคะ
ทุกคนโผล่หน้ามาเฮหน่อยแล้ว อ่ะ